บอยปกรณ์ประกบเบนบัญญพลนะครับเล่นซีรีส์วายเรื่องใหม่คมเดือนเผยแฟนสาวไฟเขียว วงการซีรีส์ไทยปี 2025 เตรียมคึกคักอีกครั้งนะครับเมื่อพระเอกชื่อดังอย่างบอยปกรณ์ตัดสินใจรับบทในซีรีส์วายแนวดราม่าเรื่องคมเดือนประกบนักแสดงรุ่นน้องนะครับเบนบัญญพลที่เคยสร้างความประทับใจไว้ก่อนหน้านี้นะฮะโดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับฉีกกรอบเดิมๆของวงการนะครับด้วยเส้นเรื่องที่เข้มข้นและน่าสนใจพี่บอยนะครับบอกว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เนื่องจากมองว่านักแสดงควรสามารถรับทุกบทบาทได้หลากหลายและความรักไม่จำกัดเพศนะฮะพร้อมทั้งยอมรับว่ามีฉากเลิฟซีนและฉากเชือดเฉือนอารมณ์นะครับแต่ด้วยเคมีที่เข้ากันกับเบนจึงมั่นใจว่าไม่มีปัญหานอกจากนี้นะฮะพี่บอยยังบอกว่าได้พูดคุยเรื่องนี้กับน้องเฟย์แล้วซึ่งน้องเฟย์ก็สนับสนุนเต็มที่นะครับซีรีส์ไทยในปีหน้านะครับก็เต็มไปด้วยสีสันเมื่อพระเอกนางเอกแถวหน้านะครับต่างหันมาเล่นซีรีส์วายและซีรีส์ยูริกันมากขึ้นนะครับนับเป็นการยกระดับงานแสดงไทยให้ก้าวไกลกว่าเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับสวัสดีครับ